สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชม OverclockZoneTV นะครับ อยู่กับผมนัทมิสเตอรี่นะครับ ก็เจอกับพวกเราเป็นประจำทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกปี ไม่ว่าจะเป็นผมหรือนายไอซ์หรือเสี่ยอุ้ยนะครับ ก็มากันทุกวันนะครับ ทุกนาทีไทยทีวีสี เอามาเฉยนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ gaming gear อีกหนึ่งอย่างที่เราเอามาให้ดูกันนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่ามันสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆ มัน มหกรรมมหึมาเลยอะนะครับ ก็เป็น Keyboard ที่เป็น Mechanical Keyboard นะครับ ปุ่มจิ๊กๆนิดนึงนะครับ ชุดใหญ่อะจัดเต็มเลยจากทาง Cooler Master นี่ นะครับภายใต้แบรนด์ CM Storm กับเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้ครับ MECH ครับ ก็เป็น Mechanical Keyboard นะครับ เป็น Cherry MX Blue นะครับ ก็เดี๋ยวแกะกล่องให้ดูกันเลย นะครับ หน้ากล่องก็ได้เห็นกันไปแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ เอาตัว Keyboard ก่อนแล้วเรามาดูอุปกรณ์ bundle ก่อน ยกออกมาเนี่ยผมคิดว่าเครื่องเลื่อยไม้ เห็นไหมมาคือมาจริงๆนะครับ สิ่งแรกที่เจอครับนี่เลยจะเป็นสาย Connect นะครับ ที่เอาไว้เสียบกับตัว Keyboard เข้าไปสู่อุปกรณ์ Computer ของคุณนะครับ ก็จะเป็นUSB นะครับ 3.0 นี่พอสีฟ้าเห็นชัดเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งที่เสียบกับตัว Keyboard หัวจะพิเศษนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น 3.0 Type B Super Speed นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ สายนี่พังนี่มีงานเลยนะฮะ เพราะว่าหัวนี่ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวสลักเอาไว้ดึงปุ่มนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น Mechanical Keyboard นะครับ แล้วก็จะมีประแจหกเหลี่ยมนะครับ เอาไว้ถอดตัวอลูมิเนียมของ Keyboard เนี่ย เอาออกมาทำความสะอาดได้ หรือเอามาดัดแปลงในส่วนอื่นๆได้นะครับ นี่นะครับ มาเจอกับพระเอกของเรา โอ้โห มือสั่นกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกี้เทคเมื่อกี้ล่วงไปรอบหนึ่งนะฮะ หลักๆนะครับ ดีไซน์โดยรวมเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงที่อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ มันจะมีการเล่นเหลี่ยมเล่นดีไซน์เล่น มันดู modern นิดนึงนะครับ ก็เล่นรูปทรงเรขาคณิตนะฮะ ทีนี้ในส่วนของปุ่มนะครับ ที่เห็นปุ่มดำๆเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็น Mechanical Keyboard เนี่ยก็จะเป็นปุ่มแบบยกนะครับ บริเวณปุ่มเนี่ยวัสดุที่ใช้จะเป็นพลาสติก ทั้งหมดเลยนะครับ บริเวณปุ่ม แล้วก็ ทุกท่านจะเห็นบริเวณนี้ สี silver เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับสามารถถอดออกได้ทำความสะอาดได้หรือดัดแปลงใครจะตกแต่งอะไรก็แล้วแต่ทำสีทำอะไรก็แล้วแต่ถนัดนะครับสามารถถอดออกได้นะครับหัวน็อตครับลองสังเกตดีๆนะครับก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับก็ใช้งานกับประแจที่เขาให้มาส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับที่ผมได้จับขึ้นมาตอนแรกนะครับก็จะเป็นด้ามจับที่มีดีไซน์ออกมาสำหรับคนที่ชาวเกมที่ต้องการไปแข่งขันข้างนอกก็สามารถพกพาได้ถือได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดใหญ่ก็ตามเขาก็ support บริเวณนี้ขึ้นมานะครับบริเวณนี้นะครับต้องสังเกตนิดนึงมันจะมีลายที่เป็นโลโก้ของ CM Storm นะครับก็จะเป็นลายตั้งแต่ตรงบริเวณสีดำตรงนี้ขึ้นมาบนแผ่นอลูมิเนียมเลยนะครับถ้าสังเกตจากกล้องเนี่ยอาจจะมองยากนิดนึงนะครับเพราะว่าสีมันจะกลืนไปหน่อยนึงนะครับบริเวณสีเทาตรงนี้นะครับ ในส่วนของปุ่มนะครับก็เป็น Cherry MX Blue นะครับเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็จะมีไฟ LED นะครับด้านใน ส่องสว่างขึ้นมาทะลุปุ่มนะฮะ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นไฟ LED แสดงสถานะนะครับเพราะว่าด้านใต้เนี่ยจะมีไฟ LED ซ่อนอยู่นะครับก็ 1 2 3 3 อย่างนะครับบริเวณปุ่มตรงนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีปุ่ม macro มาให้นะครับก็จะมี 1 2 3 4 5 นะครับ5 ปุ่มเนี่ยสามารถเซตได้ 5 โปรไฟล์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ใน 75 macro key สามารถทำได้นะครับบริเวณนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันเป็น cover นะครับที่เป็นแผ่นพลาสติกครอบอยู่ด้านบนนะครับดีไซน์มันก็จะดูสวยงามนะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Keyboard นะครับเป็นพลาสติกสีดำๆบริเวณนี้ด้านล่างนะครับในส่วนชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะฮะบริเวณนี้เริ่มจากพอร์ตแรกเลยนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็น 3.5 มิลลิเมตรสำหรับหูฟังนะครับ 3.5 สำหรับไมโครโฟนนะครับ USB 3.0 1 พอร์ตนะครับอีก 1 พอร์ต 2 พอร์ตรวมกันนะครับแล้วก็จะมีพอร์ตเล็กๆ mini USB 1 พอร์ตนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อตัว Keyboard เข้ากับเครื่อง Computer ก็คือ USB 3.0 Type B Super Speed ครับ สำหรับด้านหลังนะครับก็จะเป็นพลาสติกสีดำเรียบๆนะครับแล้วก็จะมี ตัวยกระดับของ Keyboard นะครับสามารถยกได้ 1 ระดับนะครับ1ระดับครับก็ถือว่าเป็น Keyboard ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวด้วยความที่เป็น Mechanical Keyboard คอเกมที่ชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Cherry MX Blue สำหรับคนที่กำลังมองหา Cherry MX Blue เนี่ยก็ลองไป กดลองไปสัมผัสดูนะครับเผื่อใครอยากเป็นเจ้าของแล้วก็ดีไซน์ที่ใช้อลูมิเนียมเข้ามาเกี่ยวข้องกันโอ้โหมันดูแบบอลังการแบบดูดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ macro key อะไรทุกนี้ทุกอย่างมาครบนะครับก็ ถ้าถามว่าให้ผมไปใช้นี่ดีไหม ตอบแบบคิดหนักเลยว่าดีมากนะครับ นะครับเซตนี้เนี่ยจริงๆมันมีเซตของมันไม่ว่าจะเป็นหูฟังเมาส์นะครับมันมีมาเป็นเซตเลยที่เป็นอลูมิเนียมถ้าใครจำได้จะมีหูฟัง Pulse R นะครับที่เราเคย unbox ไปก็คือตัวนี้ นะครับมันจะมาเป็นเซตของมันเลยเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันดีไซน์ก็กับ วัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้ก็คือจะมีเมาส์นะครับ Ripper นะครับตัวนี้ เราก็เคย unbox แล้วก็ Review ให้ดูกันแล้วนะครับก็ทั้ง2ตัวนี้ใครอยากรู้ก็ย้อนกลับไปดูเทปเก่าๆได้ลอง search หาดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น1เซตของเขานะครับก็มากันเป็นเซตยกใหญ่ขนาดนี้แน่นอน แจกของสักหน่อยดีกว่านะครับก็ไหนๆก็มาแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้ว
แจกตัวนี้
อุ้ยไม่สิ จะแจกตัวนี้นี่ของแจกเราอยู่ตรงหน้านี้วางไว้ข้างหน้าเลยนี่นะฮะเป็นเมาส์2ตัวเมาส์ wireless นะครับโชอิเฉา แล้วก็เป็นปากกา stylus เอาไว้ใช้กับแท็บเล็ตปากกาลูกลื่น แล้วก็จะมีของเล่นนิดนึงคล้ายๆกับพัดหรือที่บังแดดนะครับทาง CM Storm แยกเป็น2ชุดอย่างละ1นะครับจะมี2ท่านผู้โชคดีที่ได้รางวัลเซตนี้ไปนะครับ2ท่านเท่านั้นกติกาก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ย ไปดูเลยตั้งแต่วันที่1มกราคมปี2014ปีนี้นะครับ2557เนี่ย1มกราคมจนถึงวันที่เทปนี้ออกอากาศ นับมาเลยว่าเทป Cooler Master หรือ CM Storm เอาหมดนะครับมีกี่เทปทั้งหมด ทวนอีกครั้งหนึ่งคือไปดูตั้งแต่วันที่1มกราคม57หรือ2014จนถึงวันนี้ มีกี่เทปทั้งหมดนะครับที่เป็น Cooler Master แล้วก็ CM Storm นะครับ ให้ไปตอบที่หน้าแฟนเพจของเราเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์นี้ไปวางหน้าแฟนเพจอย่างที่รู้กันนะครับ2ท่านแรกที่ตอบถูก คุณเอาไปเลย นะครับรางวัลเหมือนกัน 1 2 นะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกขี้เกียจไง พวกไปก๊อปมาเห็นคนแรกตอบอ้าว50เทปครับ ตอบมาปุ๊บลอก50เทปเหมือนกันเป็นไงอ่ะผิดทั้งคู่ อดทั้งคู่นะครับก็ลองเช็คกันดีๆนะครับลองไปนับกันดูง่ายๆไม่ยากนะครับเปิดช่อง channel ขึ้นมาก็นั่งนับกันแล้วก็ตอบกันนะครับผมว่า โพสต์ไม่ถึง1นาทีมีคนตอบแน่นอนนะมีสาวกนั่งเฝ้าอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ติดตามกับ Product CM Storm หรือ Cooler Master นะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบคุณทาง Cooler Master ประเทศไทยนะครับที่ส่งสนับสนุนของรางวัลมาให้ร่วมสนุกกิจกรรมกันรวมไปถึงลองไปดูกันนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ